ก็ยังเห็นนะปิงกี้
อ๋อนี่ร้านนี้ก็สามลูก
กินเรียนค่ะกินเรียนค่ะ วันนี้อยู่ที่ชุมพรนะคะ วันนี้สอนแต่งหน้าสาวชุมพร สวยไหมสวยไหม พรุ่งนี้สาวสุราษฎร์เจอกันนะคะต่อด้วยภูเก็ตค่ะ ภูเก็ตสอนสองวันเลยนะคะรอบนี้นะคะแล้วก็ต่อด้วย นึกก่อนเขาหลักอ๋อเขาหลักโรงแรมเดอะแซนเขาหลักพังงานะคะ มา ชุมพรต้องมากินทุเรียนนะคะมากินเรียนนะ มาดูตีมีค่ายไม้ตรงนี้นะคะตลาด หลังรถไฟเนี่ยหลังรถไฟ เมื่อกี้นักเรียนบอกว่าให้มาซื้อตรงนี้นะคะหลังรถไฟ ชุมพร
ปรากฏว่า
อาจารย์ต้นพูดใต้เป็นหรือเปล่าเนี่ย
พูดไม่เป็นค่ะ
เธอเป็นคนที่ไหนคะ
รถชัยภูมิจ้า
ชัยภูมิพูดใต้ไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเลย
แล้วอยากอยากได้ผัวใต้หรือเปล่า
อยากได้มากเลยค่ะ
ว้าย อ๋ออยากได้ผัวใต้อยู่นะคะ อ๋ออยากได้ผัวภาคใต้ต้องต้องฝึกพูดใต้สิ อยากได้ผัวภาคใต้ก็ต้องฝึกพูดใต้ต้องฝึกแรงตายนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราข้ามถนนกันก่อนเลยประการแรกนะคะ เอาฝึกคำแรกก่อน
คำแรกคำว่า
ข้ามโน้น
ข้ามโน้นค่ะ
อ่าข้ามโน้น ได้
ข้ามโน้น
ข้ามโน้นก็คือข้ามถนนนะคะ ไปกินทุเรียนคือไปกินเรียน
กินเรียน
อ่า
เขาจะ พูดสั้นๆเนาะ
อ่า กิน
ระวัง
กินเรียน อ่า แล้วก็ไปกินผู้ชาย ไปกินผู้ชาย
อันนี้สุกเลยคุณพ่อ
อันนี้สุกเลย
โอ้ยคุณแม่
บอกสุกเลยโลละร้อย
เราต้องอุดหนุนคุณแม
โลละร้อย่โลละร้อย
บอกได้เลยโลละร้อยครับไม่ฉีดยาครับ
ไม่ได้ฉีดยา
ทุเรียนหล่นเหรอคุณพ่อ
อ่าใช่ครับทุเรียนหมอนทอง
สวนสวนสวนคุณพ่อเหรอคะ
อ่านี่ครับสวนพี่เขา
สวนคุณแม่
ครับผมมามาซื้อเขา
ผ่านไรคะ
หมอนทองครับ
ทำไมลูกเหมือนชะนีอะคุณแม่
ฮะ
อันนี้หมอนทองใช่ไหมคะ
หมอนครับ
คุณแม่เปิดมาก่อนหนึ่งลูกค่ะ
หนึ่งลูกครับ บอกเลย
อืม อ่าทุเรียน
อ่ามังคุดครับ สี่โลร้อยครับสี่โลร้อยมังคุดสี่โลร้อย
นี่เรามีของดีด้วย คุณคุณคุณแม่แกะให้ได้ไหมคะเนี่ย
ได้ครับได้ได้ ลูกไหน
เอาลูก เอาลูกไหนก็ได้คุณแม่
นั่นแหละลูกลูกแกแกจับได้แล้วลูกแกจับไปแล้วนั่นแหละ
อ่า
โอ้
นั่นแหละโอ้โหเธอถ่ายเธอถ่ายเซฟฟี่โอ้ยเธอจ๋า
อ๋อเอาเอา มัน มันไม่นี่หรอ มันไม่ใช่นี่มือหรอ
เดี๋ยวปอกเดี๋ยวเดี๋ยวปอก
ดิฉันมือหุ้มเหล็ก
เออ
เดี๋ยวปอกให้เลยครับ
มันจับอย่างนั้นได้ไงอ่ะ
แม่มีมีดไหมคุณแม
เดี๋ยว่ปอกให้เลยปอกให้เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวปอกให้เลยปอกเดี๋ยวนี้เลย
ดูเนื้อหน่อย กินเลยกินเลยค่ะ
โลละร้อยเดียวเท่านั้น
ร้อยเดียวครับ
อุ้ยลูกเต่งๆอยู่นะ
เต่งๆเลย
สองโล
เดี๋ยวถ้าอร่อยนะถ้าร้อยนะเมามดเล
เมาเลยเออเมาหมดเลยเราลองชิมดู
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวชิมลูกแรก
ก่อน
เมามดเล
ก่อน ชิมลูกแรกก่อนครับ
ย ชิมลูกแรกนี้ก่อ
ครับ
น
ไม่ได้ฉีดยาครับ
ไม่ได้ฉีดยาเลยทั้งสิ้น
อาลนครับลน
ซึ่งคุณแม่สวนอยู่ไหนคะเนี่ย
นี่แหละลูก ที่นี่แหละ
อ๋อสวนอยู่
แล้วไม่เจ็บมือเมื่อกี้
ไม่ คุณแม่ถาม
ขนาดแม่ค้ายังถาม
คุณแม่ถามว่าไม่เจ็บมือเหรอคะ
แม่เจ็บมือนะแม่ไม่ไม่อยากไม่อยากขายทุเรียนนะแต่ว่าไปแม่เขาเอา
เออ
ไม่เจ็บมือเหรอคะ
มานะ ไม่เจ็บมือเหรอคะ ทำไมพี่ลูกไม่เจ็บบ้างอะ
อ๋อคุณแม่ผ่าแบบโบราณเนาะ
ใช่พี่โบราณ
อ๋อ อันนี้ผ่าแบบโบราณ
อันนี้มีดเนียนมีดไม่ใช่ปอกทุเรียนนะลูก ไม่ใช่ปอกทุเรียนนะ
ผ่าแบบโบราณคือผ่าจากก้น
แม่ ใช่แม่ไม่ชอบขายทุเรียนปอกแบบนู้นที่ทุเรียนตัดอ่ะแม่ไม่ชอบขายมันเจ็บมือใช่มันเจ็บมือด้วยไม่ชอบไม่ชอบ
ใช่ ใช่ใช่
ต้องมีดยาวๆแหลมๆ
ผ่าโบราณเขาเขาจะผ่าจากก้น
หอมนะ กลิ่นหอมนะ
มันหล่นไง
มันหล่นมันไม่มี
หรอ
ทุเรียนหล่นมันจะแบบว่าสุกมากเธอ
ยา มันไม่มันไม่มียาด้วยลูก
มันจะสุกมากๆเลย
แต่มันอร่อยนะหมอนนะ
โอ้ว้าวว้าว
สวยจริงๆแต่ว่ามันหล่น
คุณผู้ชมคะ
มันหล่น
ว้าว
มันหล่นสูงก็มันอร่อยนะลูกมันไม่นี่มันไม่มันไม่มันไม่เละอ่ะ
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคุณแม่นะ
จ้าจ้า
เอาชิมค่ะชิมค่ะ
เนื้อสวยมาก
เนื้อสวย คุณแม่การันตีว่าไม่ฉีดสารเคมีไม่ใส่ยาฆ่าแมลงไม่ป้ายยาอะไรทั้งสิ้นค่ะ
ชิมก่อนครับชิมดูก่อนครับ
Original
เนื้อดีครับเลือเลือซ่องเลือซ่องลูกครับ
หรอ
รสชาติ
เลือซ่องลูกครับตัวลอย
รสชาติเป็นไง
คุณแม่ค่ะเอามาอีกลูกหนึ่ง
เออ
รสชาติ original
เออ
ดั้งเดิม
เออเลิศ
โอเคโอเค
ดั้งเดิม หวานจริงๆ
เออเออ
ลูกเอาลูกไหนอ่ะ
เอาลูกไหนคะเอาลูกไหน
อืม
เอาลูกไหนอ่ะ
ลูกไหนก็ได้คุณแม่ อืมน้ำต้นขา
ขา
เลิศอ่ะ ร้อย เธอต้องฝึกพูดคำนี้นะคะร้อย
ร้อย
อ่ะร้อย
อร่อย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 จริง
อร่อยเนาะ
อร่อยอ่ะแล้วอร่อยอ่ะ
อืม อืม
สองลูกสามร้อยแปดสิบครับ
ปรากฏว่าอาจารย์กอฟ
ร้อยค่ะ
อ่า อาจารย์มิกขา
ร้อย
อันนี้คือโดนเย่แล้วเสียงเนี้ย เป็นเสียงที่โดนเย่แล้ว
อันนี้ร้อยแปดสิบนะ
ได้ค่ะคุณแม่ค่ะได้ค่ะ
อันนู้นสองร้อยสามร้อยแปดสิบจ้ะ
ซึ่งคุณแม่มีมีกี่ต้นนะคุณแม่
อ๋อมีเยอะแต่ไม่มีทุเรียนแล้วค่ะ
อืม
เลิศเลิศ
หวานมาก
เลิศอืม
หวานหวานใช่
ทุเรียนมันหล่นมาเมื่อเช้าถ้าหล่นมาก็กินได้นะลูกไม่ฉีดยา
รสชาติมันจะไม่เหมือนกันแต่ละที่อ่ะอืม
อ๋อหล่นเมื่อเช้า
หล่นเมื่อเช้าเลย
มันไม่เละมันกรอบนอก
ทุเรียนแต่ละจังหวัดนะครับรสชาติมันไม่เหมือนกัน
สงสารด้วยกันนะขายมันเขาเล่น
ร้อยค่ะร้อย ร้อยค่ะ
ฉีกเลยอาจารย์บิ๊กขา
นัวไรหมาค่ายหลานนุไปสิบบาทองุ่นองุ่น
องุ่นไรผลิต บอกเองแล้วนุ่น
อืมอืมอืม
<laughs> ไม่ทัน
บอกเองแล้วหนึ่ง
อาจารย์บิ๊ก
โอ้ย
โอ้ยมาจะถ่ายให้จิ๊บ
ว้าย ลองลูกใหม่ลองลูกใหม่
แล้วเป็นหน้าหนู
ไม่โถเปลือกบาง
เปลือกบาง
ไปไหมไปไหม
ทุเรียนที่อายุเยอะคุณแม่เรียนแม่กี่ปีแล้วคะเนี่ย
โอ้ยเยอะ
เจ็ดร้อยปีแล้ว ทุเรียนต้นนี้เจ็ดร้อยปีนะคะเปลือกจะบางเปลือกจะบางแบบนี้ลอยนะคะแล้วก็เนื้อแห้งคุณแม่ขนาดก้นต้มอย่างเนื้อแห้งเลยเนาะอ๋อคือบางทีมันจะเป็นเย็นก็เรียกมันเป็นเย็นเป็นเย็นคือมันจะมีน้ำนะคะอันนี้คือเปลือกบางดีมากอ่ะเดี๋ยวลองชิมลูกที่สองนะ มีความแห้ง ยุ่มแห้งยุ่มแห้งดีนะคะก็เรียกว่ายุ่มแต่ต้นยุ่ม
ยุ่ม
แล้วชิมดูดิ
ยุ่มก็คือเนี่ยเขายุ่ม
เรียกยุ่มเขาเรียกว่าเม็ดนะ
อ่าเม็ดคือยุ่ม กินกี่ยุ่มอ่าสองยุ่ม
ไม่ค่อยเชื่อกลัวโดนหลอก
จริงมันเรียกว่ายุ่มอ่า
เหรอเหรอ
อร่อยไหม
อืม
ไอชิมนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย มีความหอม
หรอคะ
มีความลุ่มลึก
เออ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 
มีความลุ่มลึกพอกัดปุ๊บมีความซ่า มันมีความซ่านะคะอ่า อืม
อืม
อร่อยอร่อยอ่ะ
เออ
มันมีความซ่า
อืม
มีความซ่า มีความ
เงาะไหมเงาะไหมสามสิบบาทสามสิบบาทเองเงาะโรงเรียน
เต่าชาเต่าชาเศร้าสราเจอกันนะคะ โรงแรมไดมอนด์พลาซ่า ต่อด้วย
ต่อด้วย
วันที่ยี่สิบแปด
อ่า ภูเก็ต
ภูเก็ตอ่ายี่สิบแปดยี่สิบเก้าภูเก็ตสามสิบเขาหลัก วันที่หนึ่งกระบี่สองตรัง สามกรกฎาคมพัทลุงนะคะ สี่หาดใหญ่ แล้วไปนราธิวาส นะครับเบตงเราก็ไปรอบนี้ยะลาเราก็ไปนะครับอยากสวยมาหาอาจารย์ปิงปองค่ะนี่ค่ะทีมงานเราพร้อม
เห็นทุเรียนแล้วต้องทานมังคุดแก้ร้อนในครับ
มังคุดมีบนรถแล้วค่ะ
อืม
อ๋อมีครับโอเคครับดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณคุณเป็นชายครับ ครับขอบคุณครับ
โอ้โลด
เลิศ
ไม่ผิดหวังรอบนี้
เนาะ
ทุเรียนชุมพรทุเรียนชุมพรคือไม่ผิดหวังร้อยจังหูนะครับ อาจารย์บิ๊กนี่อะไรเนี่ย
มีมีมี เอฟ ซี บอกว่าสุดยอดความอร่อยหมอนทองจังหวัดชุมพรจริงค่ะว่ะ
นี่อะไรเนี่ยนะ
อยากกินนะ
อืมอืม เอา
อะไรฮิตอ๋อหน่อย
อืม มาช่วยถือกล้องมั่ง คุณผู้ชมค่ะ ร้อยนะครับ ทุเรียนชุมพรทุเรียนสุราษฎร์ รสชาติมันแตกต่างกันมันอยู่ที่ดินนะคะแล้วก็ แต่บอกตามตรงนะอาจารย์ต้น
ขา
ที่ชิมมาทั้งหมดเนี่ยทุเรียนป่าละอู
ยังไม่เคยกิน
เรายังไม่เคยกินเนาะ
ใช่
มันมีช่วงไหนเนี่ยมีช่วงหมดไปหรือยังทุเรียนป่าละอูที่เพชรบุรีนะครับอร่อยมากเลย
ต้องไปลอง
โอ้ใช่
ต้องได้ลองจะได้รู้ว่าอันไหนอร่อยที่สุด
เราต้องลองทั่วประเทศ
แต่อันนี้อร่อยสุดแล้ว
ใช่ จริงเหรอ
ใช่
เดี๋ยวไปลองทุเรียนสุราษฎร์บ้าง อืม อาจารย์ว่านะ
มันมันหอมมันหอมเด่นนะ
มันหอมมันหวาน แต่ว่าอาจารย์ว่ามันขาดความมัน
หรอคะเออเออ ใช่ใช่
มันขาดความมัน มันมันมีความเบาอ่ะมันมีความเบามันหอมเบาๆมันหวานเบาๆแต่มันขาดความมันขาดความแน่นอยู่อืม น้ำต้น
ขา
เหมือนผู้ชายนั่นแหละ
ว้ายยังไงคะ
อืมอ๋อ
ยังไงคะผู้ชาย
บรรยายหน่อยเนี่ยคุณผู้ชมก็อยากรู้ว่าผู้ชายแต่คนเนี่ย มันเบามันหนักมันแตกต่างกันยังไงนะฮะอืม
ยังไงคะ
อืม
ผู้ชายแต่ละภาคแต่ละจังหวัดเนาะก็จะไม่เหมือนกัน
เออ อ่าอ่าเล่าหน่อยเล่าเล่าเล่า
อันนี้มีคนเล่าให้ฟังนะคะ
อ่าอ่าอ่า ฉันไม่เชื่อหรอกนะฮะอืม คนเล่าให้ฟัง
มีคนเล่าให้ฟัง
ที่แน่ๆเนี่ยกลางคืนเธอไม่เคยอยู่ห้องเลย
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะอาจารย์ต้นนี่ไม่เคยอยู่ห้องเลยนะกลางคืนนี่นะฮะ เดินทางทุกจังหวัดคือกินมาทุกจังหวัด
ใช่ค่ะ
นะ
ระวังอ้วนนะว่ะ
อืม
ผู้ชายใต้เหรอน่ารักจริงใจไงอาจารย์
อ่าผู้ชายใต้จริงใจสิคะคนใต้จริงใจอยู่แล้ว
เอ อ เออ ใช่ค่ะ
จริงใจไม่หลอกกอ หลอกกอก็คือแปลว่าหลอกลวงศัพท์คำใต้หลอกกอ
อ๋อหลอกลวง ไม่เคยได้ยิน
หลอกกอ
หรอ
<laughs> หลอกกอแปลว่าหลอกลวง
หรอคะ
ใช่
ไม่ใช่มะละกอใช่ไหมคะ
<laughs> มันละกอก็เรียกว่าหลอกกอเหมือนกันนะคะ
เอาเหรอคะ
คนใต้อ่ะอืม ทีนี้เนี่ยอ่ะบรรยายซิว่าผู้ชายอีสานเป็นยังไงอ่ะ
ผู้ชายอีสานก็รักจริงไง
หรอ
ใช่ผู้ชายอีสาน ก็คือ รักจริงไงนี่ไง เจอใครก็รักเลยผู้ชายอีสานน่ะอืมเออผู้หญิง
อืม เออรักจริงใช่ไหมครับ รักจริงรักปักหลักเนาะ
ใช่รักปักหลักค่ะ
ใช่ สรุปผู้ชายภาคไหนแซ่บที่สุดอะในเมืองไทยอะ
ต้องภาคอีสานสิคะ
แล้วหล่อนคนคนอีสานไงนี่เป็นสาวชัยภูมินะ
ใช่
<laughs> อะอยากรู้ภาษาใต้คำไหนบ้างอะ
คำว่าอะไรอ่ะ แซ่บ
ก็คือร้อยอะร้อย
ร้อย
เออแซ่บก็คือร้อย
ใช้กับอะไรได้บ้างคะ
ทุกอย่างเลย
อ๋อเหรอคะ
ใช้กับผู้ชายก็ได้ <laughs> โอ้
ผู้ชายก็ร้อย เหรอคะ
ใช่อืม
อืม
ให้ร้อยบานร้อย <laughs> ใช่สมมติเราเราไปกับผู้ชายนะแล้วผู้ชายบอกว่าอร่อยนะบอก
อ๋อ ค่ะ
บอกเพื่อนว่าโถบานร้อยโถ
อ๋อ แล้วถ้าร้อยมากเหรอคะ
อร่อยมากเหรอ
อ๋อใช่ค่ะ
ก็คืออร่อยมากไง
อุ้ยไม่เหมือนภาคอีสานเลยค่ะ
อะไรคะ
ภาคอีสานแซบธรรมดาเรียกว่าแซบ
เออ
ถ้าแซบมากแซบอีหลี
แซ่บอีหล
ใชี
ใช่ไหมคะ
่
ร้อยแรง
เอาร้อยแรงร้อยแรง
เออร้อยแรงร้อยจังหู
ร้อยจังหู้อ๋อ
อื ม
อืม
เอาละค่ะเดี๋ยวจันขอลาไปก่อนนะคะอยากสวยอยากแต่งหน้าเป็นค่ะมาหาอาจารย์ปิงปองแล้วก็ทีมงานค่ะ
ค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย
กดปิดได้จ้ะ